ตั้งแต่เกิดตั้งแต่อยู่ในท้องเลย
น้องจีวรนี่เพิ่นให้โชคมาตั้งแต่อยู่ในท้อง อ๋อ
ตั้งแต่อยู่ในท้อง
ครับ
เมื่อคลอดออกมาก็คือถูกมาตลอดเขาก็
อืม
ซื้อวันเกิดเขาแหน่ซื้ออิหยังเกี่ยวกับของเขาแหละแต่ก็ถูกมาตลอด
ตอนคลอดเขาถูกกัน
อืม
เลขของคลอด
นี่ของแท้เด้อนี่
ถูกกันเต็ม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่น้องจีวร เมื่อนี้จะมาถามนะครับ หลังจากออกคลิปไปแล้ว ที่นี่พี่น้อง FC เพิ่นนะครับ อยากได้ยินจากปากน้อง และก็จากปากคุณแม่ของ น้องจีวรนะครับ
ค่ะ
ครับ ตอนนี้พ่อเว้า ตั้งแต่ก่อนๆนี่ได้บอกครับน้องเพิ่นบอกถูกมา จากงวดจากงวดนะครับ
นับงวดบ่ได้ค่ะ
นับงวดบ่ได้
นับงวดบ่ได้
แม่น
ครับ
บางเที่ยเขาบ่ได้บอกแบบตรงๆ
บอก อืม
ครับ
บางงวดเขาก็บอกตรงๆแต่เขาก็ คือเขาบอกถูกตลอดแล้วเราก็เลยบ่ได้ใส่ใจนะคะ
ครับ
ครับ
ซื้อนำแหน่บ่ซื้อนำแหน่จั่งซี้นะคะ
แต่ก็ถูกมาทุกงวดแม่นบ่ครับ
ตลอด แม่น ตั้งแต่เกิดตั้งแต่อยู่ในท้องเลย
น้องจีวรนี่เพิ่นให้โชคมาตั้งแต่อยู่ในท้อง
แม่น
อ๋อ
ตั้งแต่อยู่ในท้อง
ครับ
เมื่อคลอดออกมาก็คือถูกมาตลอดเขาก็
อืม
ซื้อวันเกิดเขาแหน่ซื้ออิหยังเกี่ยวกับของเขาแหละแต่ก็ถูกมาตลอด
ตอนคลอดเขาถูกกัน
อืม
เลขของคลอด
นี่ของแท้เด้อนี่
ถูกกันเต็มเลขของคลอดนะ
ครับ ไม่ใช่ว่า
น้อง
เอาแม่ใครมาพูดใช่ไหม
<laughs>
นี่แฟน
วันนี้น้องจีวรเขาหลับอยู่เนาะ
แม่จีวร
แฟนแม่
ก็ไม่อยากจะปลุกเนาะแต่เนี่ยของจริงแหละนี่คุณพ่อน้องจีวร
น้องจีวรไปไหนครับ
หลับค่ะ
อันนี้คุณแม่เนาะ
หลับ
นอนค่ะนอนหลับ
ตอนนี้หลับอยู่
นอนหลับ
กำลังฝันครับกำลังฝัน
กำลังฝัน
กำลังฝัน
น้องจีวรกำลังนอนฝันอยู่
จะนอนฝันอยู่ ปลุกญาติจะได้นอนแล้วปลุกญาติ
ตอนนี้แล้วเขาได้บอกตัวเลขไหม งวดนี้ได้บอกยัง
เขาก็บอกว่าก็ไอ้ที่บอกไปแล้วนั่นแหละเพราะว่าที่จับไปแล้วนั่นแหละเขาก็ว่าอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
อืม
ถามแล้วก็ไม่บอก
ไม่บอก
เขาบอกแค่ว่า
ถามเขาว่าอยากถูกหวยอ่ะรวยงวดนี้ออกอะไรก็บอกไปแล้วไงเขาก็ว่าอย่างนี้
อืม
ก็ให้ไปแล้ว
บอกไปแล้ว ให้ไปแล้ว
ค่ะ
มันก็อยู่ที่โชคที่ดวงคน
แม่นค่ะ
ครับ
ซื้อนำบ่แม่นว่าน้องเขาบอก ตรงเป๊ะแล้วมันจะต้องออกทุกตัวบ่แม่นเนาะ
อืม
มันก็อยู่ที่โชคนำเพราะว่าทั้งแม่เพิ่นนี่ ซื้อนี่ ตั้งเที่ยเขาก็บ่ได้บอกตรงๆแม่นบ่
แม่นค่ะ
บอกเป็น
บอกไม่ค่อยบอกตรง
อย่าง
บางเที่ยก็บอก
รอบที่ออกอะไรนะ71หรือ17นั่นเขาจะถามว่าปีเกิดคริสตศักราชอะไรเขาถามเขาเกิดสอง
เขาถามแม่ก็เลยไปตีเอา
ไม่เขาก็บอกเขาว่าเกิด2017คือเขาถาม
อืม
อืม
ทุกวันนะคะ
เขาถามทุกวันถามบ่อย
ถามอยู่นั่นแหละ
ผมบอกว่า 60เกิด
อืม
2560เขาบอกไม่ใช่คริสตศักราชอะไร
คริสตศักราชคศอะไร
พศอะไร
พศ 2017
อืม
มันก็ออกมา 17กับ06ตรงนั้น
ก็
อืม
<laughs> แต่ก็ถ้าอะไรที่พูดบ่อยๆย้ำๆเนี่ยมัน
แต่บางงวดนี่เพิ่นก็บอกเป็นตัวเลยแม่นบ่
เนี่ย
เป็นเลขเลย
เป็นเลขเลย
เป็นบอกเป็นเลขเลยก็มี
ค่ะ
แต่
เหมือนบอก9 2ตัวอย่างเงี้ยเขาไม่ได้บอกว่า99นะบอก9 2ตัว
อืม
เขาก็ตี
แต่ก็เป็นเรื่องปกติเนาะบางเทื่อท่านผู้ชม FC เนี่ยที่เขามาคอมเมนต์บอกว่าถ้าถูกทุกงวดทำไมไม่รวย มันบ่แม่นเฮาที่ไปซื้อทุ่มเทขนาดนั้น
ไม่ได้ซื้อ
แม่นค่ะบ่ได้ทุ่มเท
แม่นบ่เฮาก็ซื้อแค่ว่าตามกำลังเฮาก็
ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ตั้งใจเล่น
บ่ฮู้ว่ามันสิ ออกแท้แน่นอนถ้าฮู้ว่าออกแท้แน่นอนเฮาก็สิทุ่มเอาเนาะ <laughs> อันนี้เฮาก็ซื้อเล่นๆไป
เพราะว่าเขาไม่ได้บอกตรงๆเลยนะเขาบอกแบบ
ครับ
ให้ไปแปลเอานะ
ครับ
ครับ
เออ
แต่ถูกบ่อยเนาะ
ก็แม่เขาถูกทุกงวดแหละ
ถูกบ่อย ถูกทุกงวด
อยู่ที่ว่าเขาจะซื้อไหมแต่เขา
ครับ
ไม่ค่อยเล่นเขาก็ไม่ซื้อบ่อย
ครับ
แล้วตัวที่น้องเขาจับปิงปองให้ ชอบไหมครับ แม่ว่าไง ฮะ
ชอบ
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ตัวไหนฮะ34เนาะ
34
น่าจะเลขรถ
34
แล้วก็
มี5ด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ 357
357
57
ครับ
เขาก็บอกอยู่ค่ะว่าเขาจับปิงปองมีคนเอาปิงปองมาให้จับ
กด
อ่า
เหยียบจะที่จับได้43กับ
อ่า
357เขาว่า
357
นี่เขายังจำได้เนาะ
เสียงฝนตกเลยพี่น้องตอนท้ายทำนี่อย่าสงสัยว่าเสียงหยังมันเป็นโรงเรียน
อ่ะไปดูก่อนเดี๋ยวเขาว่าไม่เชื่ออีก
การ
ไปขออนุญาตพา
น้ องหลับอยู่นะ
คุณแม่ไปดูหน่อยเดี๋ยวเขาไม่เชื่ออีก
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่า
แล้วจะได้มาตามอีก
เดี๋ยวเขาให้มาตามอีก คืองวดนี้คงจะมา ตามแค่นี้ก่อนเนาะ
นี่ไง
เพราะว่าน้องเขาหลับอยู่
นี่ นี่น้อง
เนี่
น้อง
จีวร
ยนอน
หลับ
ก็ไม่อยากจะปลุกน้องเนาะ
นอนหลับอยู่นะครับ
ถ้านอนก็นอนนานเลย
นี่
นี่ครับผม
หลับ
หลับฝัน
กำลังฝัน
กำลังฝันเนี่ย
กำลังฝันนะครับ
เอาตัวเลข
น้องกำลังฝันอยู่เด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ 15อาจจะมาตามอีกครั้งหนึ่ง
บ่รบกวน เนาะ
เนาะ ถ้าเขานอนเขานอนนานเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ อาจจะถึงพรุ่งนี้เช้าหรือไม่ก็ดึกๆคืนนี้แหละ
โอ้แปลกกว่าเขาเนาะ
ใช่ ค่ะแปลก
ถ้านอนก็จะนอนนาน
มีเวลาได้ครับเพราะว่า
บางเด็กคนอื่นนะเขานอนไม่กี่ชั่วโมงเนาะ
ถ่ายทำเขา
นอนแป๊บเดียวก็ตื่น
มันก็นอนนานถ้านอนถ้าไม่นอนก็คือเล่นอย่างเดียว
นะ เนี่ยก็ได้นะ
นอนก็คือนอนนานไปเลย ครับอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกัน
4 ชั่วโมง
34เด้อนะครับที่น้องจับปิงปองให้
ถ้าปลุกก็ไม่ตื่นนะปลุกนะ
34แม่ก็ชอบอยู่เนาะนี่ก็ตรงกับทะเบียนรถ34แล้วก็357 34แล้วก็357นะครับ
เอาจังที่
เอาแบบไหนอีกครับ
นอกจากตัวที่น้องจับ34กับ357แล้วเนี่ย
แม่มีตัวชอบไหม
แม่มีตัวมักส่วนตัวตั้งหากตัวในงวดเนี่ย มีบ่
ไม่มี
วันนี้เอาตามนี้
ค่ะ
ถือก็ถือว่าถือก็
ค่ะเอาตามน้องเลยค่ะ
ว่าถือ เอาตามน้องเลยเอาครับ
เอาตามน้องไงเนาะ เอาตามน้องเลย
ยืนยันตัวเดิมยืนยันตัวเดิม34กับ357
ค่ะ
11 38ว่าเอานะ โอ้ก็เด่นนะพี่น้องว่ามันนะเพราะว่า เก็บตัวเลขเกี่ยวกับตัวเลขเนาะ ถ้ามีโชคมีดวงก็อาจจะถือคนมีโชคมีดวงก็พอได้เนาะ
34 แล้วก็ 357
คือ
ถ้า
แล้วแต่ดวงนะครับบางทียืนอยู่ด้วยกันนี่ก็ไปซื้อกันก็ไม่ถูก
ครับ
เป็น
บอก ไอ้ตัวนี้ก็ไปซื้อแต่ตัวหน้าไม่ได้กลับก็มีในตาบ่อยเลยบอกแต่ตาไม่ได้กลับ ลืมกลับแต่ตาทุกงวดเลย <laughs>
ถ้าเพิ่นบอกเนี่ยเพิ่นจะบอกบ่อยบ่ครับบอกเป็นตัวเลขเพิ่นจะบอกบ่อยบ่แต่ละงวดนี่
ไม่
เพิ่นจะบอกซ้ำบ่
บอกครั้งเดียวแต่เขาถ้าจะเป็นแบบปริศนาคำจังซี่เขาจะเว้าบอก
บอกครั้งเดียว
โอ้
ตลอดถาม
อ๋อ
เวลาเราสังเกตสิสังเกตเบิ่งว่าเพิ่นเว้าอะไรดูๆมันบ่
มันจะย้ำถามเลยนะ
พูด บ่อยๆพูดย้ำบ่อยๆแล้วเราเอาตัวนั้นไป
พูดบอกอยู่นั่นน่ะ ค่ะ
คือเขาต้องการความคำตอบจากเราเนี่ยนั่นแหละ
ตีเป็นตัวเลข แต่ถ้าบอกเป็นตัวเลขนี่บอกแค่เดียว
แต่งวันนี้แม่ถามแล้ว
ถามแล้ว
น้องก็ตอบ
ย้ำตัวเดิมที่เขาจับปิงปองค่ะ
เขาบอกว่าเอาตามที่จับปิงปอง
ย้ำตัวเดิม
ค่ะ
เอา
ก็ไม่แน่เนาะก็ลองดูพี่ข้อพิจารณาเอานะครับ
งวด ว่างหันที่ว่าได้ไปเที่ยวใส่ก็ชะอำ
กับหัวหิน
อ่ะ
หัวหิน
หัวหิน
นั่นก็ถูก
ถือหลายบ่
ก็ถูกหลายอยู่ค่ะ
ถือหลายอยู่
หลายบาทอยู่ค่ะ
เลยได้พาน้องไปเที่ยวเนาะ
ค่ะ
เราเพิ่นบอกเป็นตัวเลขจังไดครับที่ว่าถูกงวดบางหัน
งวดที่แล้วออกอะไร
656 นี่บอก
ถูก เพิ่นว่า
65
56ก็บอกตรงๆเลยครับ
65 บอกตรงๆเลยค่ะ
เพิ่นว่าถูก
แต่ว่าเพิ่นบอก ผมยืนอยู่ใกล้ๆนะแต่ผมไม่ได้ยินหรอกเขาบอก
65 นี่บอกตรงๆค่ะ
65บอกตรงๆเลย
บอกตรงๆเลย 65
แต่พูดมันผ่านๆนะครับ56ผ่านๆเลยไม่ได้ยิน
สรุปเนาะสุดท้ายยังตัวเดิมน้องที่จับให้
เข้ามาแล้ว นะครับ ตัวเลขก็คือตัวเดิมนะครับ
ค่ะ
34 กับ357
ค่ะ
งวดวันที่
เดี๋ยวถ้ายังไงมีเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ